สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเป็นกำลังใจให้ Imork กันนะคะ มาดูว่าจะผ่านได้กี่ด่านนะ เมื่อกี้ด่านแรกตกไปแล้ว มังคีบาร์นะคะ ด่านที่สองเป็นไต่เชือกสองเส้นค่ะ ตอนนี้กำลังใช้ความพยายามอยู่นะคะ โอ้โห เชือกสองเส้นมันก็อ่อนยวบเหลือเกิน กำลังค่ะ ไต่เข้ามาตอนนี้ได้ครึ่งทางแล้วนะคะ คิดว่าจะผ่าน โอ้ ผ่านไปไม่ได้ สองด่านแล้วค่ะ ผ่านไปสองด่านแล้วไว้ไหมนะ มาด่านที่สามเลยค่ะ กำลังไต่ขึ้นไป เพื่อที่จะไปเดินข้ามสะพานนะคะ เป็นสะพานเชือกเหมือนเดิมค่ะ จากฝั่งหนึ่งไปยังฝั่งหอไอเฟลนะคะ ด่านนี้เนี่ย โอ้โห โหดมากเหมือนกัน แล้วก็ถ้าตกลงมาเนี่ยเจ็บด้วยนะ เพราะว่ามันสูงจากพื้นดินมากทีเดียวนะคะ สำหรับด่านนี้ค่ะ เป็นอุปกรณ์สำหรับเด็กอายุไม่เกิน สิบสอง ขวบนะคะ น้ำหนักไม่เกิน ห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ แล้วก็ Imork เนี่ยอายุแค่ เจ็ด ขวบ น้ำหนักไม่ถึง สามสิบ กิโลกรัม ก็สามารถเล่นได้ค่ะ มีเชือก เอ่อ ประสานกันนะคะ เป็นเส้นทางเล็กๆให้เดินนะคะ ระยะห่างของสะพานเนี่ยไม่ถึง หนึ่ง ฟุตด้วยซ้ำไปค่ะ ไม่ถึง หนึ่ง ไม้บรรทัดนะคะ ส่วนราวจับเนี่ยก็เป็นเชือกเป็นเส้นๆนะคะ มี สอง สาม สี่ สาม เส้นด้วยกันค่ะ แต่ว่าเชือกเนี่ยมัน มันนุ่มมากเลยเนาะ เอาละ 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 ใกล้ถึงกลางสะพานแล้วค่ะ เฮ้ย Imork เซนะคะ คิดว่าอาจจะตกอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า ตอนนี้ลุ้นค่ะลุ้น โอ้โห เหมือนไม่ไหวนะคะ กำลังจะนั่งลง โอ้โห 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 นั่งลงแล้วค่ะ คิดว่าคงค่อยๆคลานไปนะคะ Imork ลองจับเชือกแต่ละเส้น อ่า เจอเส้นที่แข็งหน่อย แล้วก็รวบสองเส้นเข้าไว้ด้วยกันนะคะ คิดว่าทรงตัวได้ เริ่มเดินไปอีกนิดนึงค่ะ ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น ค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับ โอ้โห ลุ้นตัวโก่งเลยนะคะเนี่ย เป็นกำลังใจให้ เดินอีกนิดนึง Imork สู้ๆ นะคะ พวกเรามาช่วยกันลุ้นกันค่ะ มาถึงตรงนี้ดูเหมือนขาสั่นอีกแล้วนะคะ กำลังเอียงไปเอียงมาค่ะ และตรงนี้ก็สูงมากด้วย เป็นจุดที่สูงที่สุดของสะพานเชือกค่ะ จะตกหรือเปล่า มีเสียงคุณป้าที่เดินผ่านมาตะโกนให้กำลังใจบอกว่าระวังระวัง อ่า Imork เอื้อมมือไปจับเชือกเส้นบนสุดนะคะ ซึ่งมีความแข็งแกร่งที่สุดก็ผ่านมาได้ค่ะ ถึงหอไอเฟลอย่างปลอดภัยนะคะ แต่ไม่เท่านั้นเนอะ ต้องปีนลงมาอีกค่ะ Imork ใช้วิธีการถอยหลังนะคะ หันหลังนะคะ เป็นหันหลังแล้วก็ไต่ลงมาค่ะ อ่าฮะ เหล็กนี่ร้อนมากเลยนะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาเที่ยงวันพอดีค่ะ ค่อยๆไต่ลงมานะคะ โอ้โห เยี่ยมมากค่ะ คิดว่าปลอดภัยเรียบร้อยนะคะสำหรับด่านที่สาม ผ่านค่ะ ต่อไปไอหมอกบอกขอลองด่านที่สี่หน่อย ด่านนี้ดูจะง่ายหน่อยนะคะ ก็มีประสบการณ์จากด่านที่ด่านที่สามมาแล้ว ด่านที่สี่ก็เลยเดินฟู่เลยค่ะ แล้ววันนี้การผจญภัยของเราก็สนุกมากๆเลยนะคะ ลาไปก่อนนะคะ